สวัสดีครับ วันนี้ขอชวนทุกคนมานั่งฟังธรรมะเบาๆ ธรรมะที่ไม่ได้ไกลตัว แต่เกิดขึ้นกับเราทุกวันโดยที่หลายคนไม่รู้ตัว เลยว่า เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้คือ การเปรียบเทียบในชีวิตประจำวัน ในชีวิตของเราแทบไม่มีวันไหนที่เราไม่เผลอเปรียบเทียบตัวเองกับใครสักคน ตื่นเช้ามาเปิดโทรศัพท์ เห็นเพื่อนซื้อรถใหม่ เห็นคนอื่นมีบ้าน เห็นบางคนชีวิตดูดี งานก็ดี เงินก็มี แล้วใจเราก็เผลอคิดว่า ทำไมชีวิตเราไม่เป็นแบบนั้นบ้าง นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ที่ไม่ได้มีใครมาเอาให้เรา แต่เราหยิบมันขึ้นมาเอง ลองคิดดูดีๆ นะครับ การเปรียบเทียบมันไม่เคยทำให้เรามีความสุขเลย ต่อให้เราเปรียบเทียบชนะเราก็กลัว กลัวว่าวันหนึ่งจะตกต่ำกว่าคนอื่น ต่อให้เราเปรียบเทียบแล้วแพ้ เราก็จะทุกข์ รู้สึกด้อยค่า รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ ใจเราก็ไม่สงบอยู่ดี พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า ความทุกข์จำนวนมากเกิดจาก ตัณหา คือความอยาก การเปรียบเทียบก็คือความอยากรูปแบบหนึ่ง อยากได้ชีวิตแบบเขา อยากมีเหมือนเขา อยากเป็นเหมือนเขา แต่เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่า ชีวิตของเราเหมาะกับแบบนั้นจริงไหม มีชีวิตคนเรา ชีวิตคนเราเหมือนกับรองเท้า รองเท้าคู่หนึ่งอาจจะสวยมาก ดูแพงมาก คนอื่นใส่แล้วดูดี แต่ถ้าไม่ใช่ไซส์ของเรา ไปใส่ก็เจ็บ เดินไปก็ปวด ชีวิตคนอื่นก็เหมือนกัน ดูดีในสายตาเรา แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาเดินมาไกลแค่ไหน เจออะไรมาบ้าง ต้องแลกอะไรไป บางคนมีเงินเยอะแต่ไม่มีเวลา บางคนมีบ้านใหญ่แต่ไม่มีความสงบ บางคนมีชื่อเสียงแต่ไม่มีความสุข แต่เรามองเห็นแค่ด้านที่เขาโชว์ แล้วเอาด้านนั้นมาเปรียบเทียบกับทั้งชีวิตของเรา มันยุติธรรมกับตัวเราไหมครับ การเปรียบเทียบทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี เรามีสุขภาพแต่ไปเปรียบเทียบกับคนที่รวยกว่า เรามีครอบครัวอบอุ่น แต่ไปเปรียบเทียบกับคนที่ประสบความสำเร็จกว่า เรามีเวลาพักผ่อน แต่ไปเปรียบเทียบกับคนตำแหน่งสูงกว่า สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าชีวิตเราขาดทั้งที่จริงๆมันมีอยู่มากมาย พระพุทธเจ้าสอนว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากการมีมาก แต่เกิดจากการพอ คำว่าพอไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการรู้จักฐานของตัวเอง รู้ว่าเรากำลังยืนอยู่ตรงไหน และก้าวไปในจังหวะของใคร เวลาที่เราไม่เปรียบเทียบกับใคร ใจเราจะเบามาก เรากินข้าวก็อร่อย เรานอนก็หลับ เราหัวเราะก็จริงใจ แต่ทันทีที่เริ่มเปรียบเทียบ ใจเราจะหนักทันที ทั้งที่สถานการณ์รอบตัวยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แสดงว่าความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่โลก แต่อยู่ที่ใจเรา ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน ไม่มีเส้นชัยเดียว ไม่มีถ้วยรางวัลเดียว บางคนชนะเรื่องเงิน แต่แพ้เรื่องใจ บางคนชนะเรื่องงาน แต่แพ้เรื่องสุขภาพ ไม่มีใครชนะทุกอย่าง และไม่มีใครแพ้ทุกอย่าง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตตัวเองช้ากว่าคนอื่น ขอให้รู้ไว้ว่า ต้นไม้แต่ละต้นโตไม่พร้อมกัน แต่ทุกต้นโตตามฤดูของมัน เราไม่จำเป็นต้องรีบไปให้เหมือนใคร แค่ไม่หยุดเดินก็เพียงพอแล้ว สุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า ถ้าเราเอาเวลาเปรียบเทียบคนอื่น กลับมาเข้าใจตัวเอง ชีวิตจะเบาขึ้นมาก ถ้าเราเลิกถามว่า ทำไมเขาได้มากกว่าเรา แล้วเปลี่ยนเป็น วันนี้เราดูแลใจตัวเองดีหรือยัง ความสงบจะค่อยๆเกิดขึ้นเอง ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตในจังหวะของตัวเอง ไม่ต้องเหมือนใครและไม่ต้องแข่งกับใคร เพราะชีวิตที่ดีที่สุดไม่ใช่ชีวิตที่เหนือกว่าคนอื่น แต่คือชีวิตที่ใจเราไม่ทุกข์ ขอบคุณที่รับฟังครับ ขอให้ทุกคนมีสติและพบกับความสงบในทุกวัน